สวัสดีนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ มาอยู่กับเจ้า Cat 312 D2 DC เนาะหรือว่า ทางด้านของ YouTube เนาะ โอ้ย อยู่ในช่องของสอแสบสลักหักนะครับ วันนี้ก็มาอยู่คู่อีกแล้วนะครับยามบ่าย <laughs> 3 13 16โอ้ย15 นาฬิกาแล้วนะครับ 15:25 นาทีเนาะตอนนี้ มี เพื่อนร่วมงานนะครับวันนี้ <laughs> เจ้าคูโบต้า70นะครับ มาไถให้ ไถเสร็จก็ เดี๋ยวผมก็ไปยืนตรงร่องกลางพอดีเลยที่เดียวจบนะครับทีนี้ ไม่จบหรอก <laughs> ว่าทีเดียวจบไม่จบนะครับ เพราะว่า ฝั่งโน้นก็ต้องทำอีกเนาะ3 ร่องนี่ก็ไม่ได้ง่ายๆนะ พรุ่งนี้อีกครึ่งวันเลยนะครับ ไม่แน่ก็ <laughs> พรุ่งนี้อีกวันเลยนะครับทั้งวันเลยเนาะ เผื่อมีหนูอยู่เนาะ เคลียร์ดูสักหน่อย ไม่น่าจะมีหรอกดูไปแล้ว เพราะว่ารอยกัดรอยอะไรก็ไม่มีนะครับเนาะ ถ้ามีก็คือจะมีรอยกัดหญ้าอ่อนนะครับ เหมือนฝั่งนู้นนะครับข้างด้านหลังผมนะครับตอนที่ผมเริ่มใหม่ๆ2 วันก่อนนะครับ ตามไปชมรถไถอยู่ <laughs> เสร็จแล้วเนาะ รถไถเสร็จแล้วนะครับ ดูแต่ผมนี่แหละไม่เสร็จง่ายหรอก3ร่องนี่ไถแป๊บเดียวเองนะครับ ร่องละ3รอบ <laughs> ไปแล้วก็กลับ แล้วก็ไป เท่านั้นเองนะครับ ไถ6รอบเองเอา9รอบเองนะครับเสร็จแล้ว3รอบ นี่ครับ พอรถขยับก็นกก็บินตามมันเป็นแถวนะครับ นี่ครับ ดูดิครับ ก็จะเหลือแต่เราเนี่ยแหละรถไถเสร็จแล้วก็กลับแล้ว ก็เหลือแต่ไมโครเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราเก็บตามไปนะครับอ๋อมีนกคุมนะครับนี่ครับ นี่ครับนู่น ลงตรงนั้นเองครับ นกคุมนี่ถ้าไปเคลียร์แล้วบินแล้วก็ เหยี่ยวอยู่แถวนี้นะครับเสร็จแน่นอนครับ พอดี เวลานกคุมบินแล้วก็เหยี่ยวไปอยู่ไหนไม่รู้ ก็ถือว่าดวงยังดีของนกคุมไปเนาะ นึกว่ารถไถจะกลับนะครับไม่กลับนะ ยังช่วยอยู่ช่วยดันนะครับ ช่วยดันอีกฝั่งหนึ่งนู้นนะที่ไมโครเอาไม่ถึงนะครับ ถึงเอาถึงก็เอามาไม่ได้เพราะว่าต้องเอา ฝั่งละครึ่งนะครับ มาฝั่งนี้ครึ่งหนึ่งฝั่งนู้นครึ่งหนึ่งครับ โน่นครับ รถไถอยู่นู่นครับช่วยดันอีกครึ่งหนึ่งครับ เรามาจบกันกับตรงนี้เลยนะ ตรงที่นกกำลังรวมตัวกันอยู่ตรงนี้เลย 4-5 ตัวนี่แหละอ่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องสอแสบสลักหักด้วยนะครับสวัสดีครับ